สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาดูคลิปนี้แล้วโอ้โหบอกเลยว่าเอารถเข้าใหม่มาอีกแล้ว ตัวนี้นะครับ เป็นเจ้า Revo ตู้ทึบ แล้วได้ปี 2024 โอ้โห ปีโคตรใหม่นะครับ แล้วไม่เท่านั้นนะ เลขไมล์เพียง 57,000 กิโล น้อยมาก แล้วราคาเพียง 489,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ตัวนี้ไม่น้อยปีใหม่ ตู้ใหม่ รถสวยเกรด A โอ้โห ได้คันนี้ไปนะครับ เอาไปวิ่งงานยาวๆเลยนะครับ ใครสนใจหัวเดี่ยวตู้ทึบนะครับ ติดต่อน้องฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับ น้องฟิวมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่จำเป็นต้องดาวน์ให้สูงถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แค่ดาวน์ฟรีดาวน์นะครับ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะครับ ขอแค่ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะครับ เอาไปเลยดอกเบี้ยพิเศษไม่จำเป็นต้องดาวน์ 50-60% นะครับนี่มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ ปี 24 นะครับ Revo ตู้ทึบหัวเดี่ยวนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ นี่โฉมหน้าเป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับ ไฟเป็น multi-reflector นะครับ แบบหลอดไส้นี่สีเทา ตัวรถสีเทาเลย เดี๋ยวดูในส่วนของตัวยาง เอามาให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปทำสปาให้เนาะยางนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับนี่ เป็นยางแม็กซีดนะครับล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากตัวยางเปลี่ยนใหม่แล้วนะทุกคนยางปี 2025 นะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยบางคนหลังมีมาแล้วเรียบร้อยนี่ สวยๆเลยในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวรถสีเทาเนาะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับนี่ตัวรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวน้องฟิวขออนุญาตปรับเลนให้ดูหน่อยนี่ ให้ดูแบบไกลๆนิดหนึ่งนี่ สวยๆเลยนะครับ สีเดิมโรงงาน ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับไฮลักเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยว ตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเนาะ คิ้วกันสาดตัวรถก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นสีดำ นี่ สวยๆเลยตัวเป็นเพจนะครับนี่เป็นเพจปี 2024 นะครับ รหัสองค์เครื่องเลของค์เครื่องเลขตัวถังต่างๆ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่ก็ให้ดูทุกซอกทุกมุมน้อง เม็ดอาร์คเดิมนะครับรูกลมเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คเดิมรูกลมเดิมจากโรงงาน นะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ ด้านข้างก็ตัดด้วยผ้านะครับนี่ลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมนะครับจุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำด้านหน้านะครับ ได้ในส่วนของ ตัววางแก้วน้ำนี่ มีที่วางแก้วน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ สัมภาระนะครับ ช่องใส่ของต่างๆนะครับ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับนี่ เกะเขาเรียกว่าเกะหน้ารถนะครับ ก็มีมาแล้วเรียบร้อย นี่สภาพสวยนะครับคอนโซลก็จะเป็นสีดำ คอนโซลตัวรถจะเป็นสีดำนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ หน้าจอทัชสกรีนเกียร์กระปุก นี่สภาพสวยๆนะครับ ด้ามจับด้านบนก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ นี่ ให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ นี่สวยเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ แมนอาร์ครูกลมเดิมโรงงาน นี่ แมนอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ แมนอาร์คสีเดิมนะครับ ตู้ใหม่ ตู้ความสูง2เมตร10ลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะครับล้อกระทะเดิมโรงงานยางใหม่4เส้นนะครับ Z Edition นะครับ24นะครับ เจ้า Toyota Revo หัวเดี่ยวตู้ทึบนะครับ เป็นตู้ของสวิงนะครับ นี่เป็นตู้ของสวิง นี่โคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลือง โคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลือง นี่ โคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ไฮลักก็จะเป็นโครเมียมนะครับ รถสีเดิมโรงงานนะครับ เปิดในส่วนของตัวตู้ให้ชมกันหน่อยนี่ เปิดให้ชมในส่วนของตัวตู้นะครับ ถ้าเปิดฝั่งนี้เนาะ นี่บางตู้เปิดซ้ายบางตู้เปิดขวาก่อนนะครับ ปื๊ดนะครับ นี่ ตู้นะครับโอ้กลิ่นใหม่มากนะครับ เป็นตู้ใหม่นะครับ ด้านในเป็นไม้กระดานอัดแบบนี้เลยนะครับนี่ สภาพตู้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลย ตัวนี้เราจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ความสูงของตู้2เมตร10นะครับ สภาพตู้ใหม่ๆ ไฟเลี้ยวต่างๆนะไฟท้ายต่างๆ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ มีมาแล้วเรียบร้อย นี่ สวยๆเลย ตู้ใหม่นะครับ ลงเล่มแล้วเรียบร้อยเนาะนี่สภาพสวยเกรด A นะครับรถสีเดิมโรงงาน มาดูในส่วนของคนขับนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ หัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงาน แมทอาร์คเดิม แมทอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ แมทอาร์คเดิมโรงงานนะครับพับเบาะให้ดูนิดหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้อุปกรณ์นะครับนี่เขาเรียกว่าอุปกรณ์แม่แรงนะครับ เครื่องมือต่างๆ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จะอยู่ในส่วนของตัวหลังนะครับนี่เบาะ ด้านหลังคนขับ อุปกรณ์แม่แรงอุปกรณ์คู่มือประแจต่างๆเนาะ น้องฟิวพาไปดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของภายในของตัวรถนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ท นี่ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับ นี่กุญแจรีโมท พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย4ก้านเนาะหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับสภาพพวงมาลัยใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้อยู่ตรงกลางของตัวรถก็จะเป็นโตโยต้านะครับในส่วนของเลขไมล์นะครับเลขไมล์น้อยมากคันนี้อยู่ที่ 57,000 กิโลเท่านั้นโอ้โหไมล์น้อยมากบอกเลยว่ารถใช้งานอย่างน้อยและปีอย่างใหม่ ราคา 489,000 บาทปี 24 ไมล์ 57,000 กิโล ใครได้คันนี้ไปไม่ควรพลาดเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะนี่ ลองที่ปัดน้ำฝน แล้วปัดน้ำฝนเรียบกริบเลย นี่ โอ้โหปัดน้ำฝนเกลี้ยงเลยทุกคนดูนะนี่อาจจะในกล้องเห็นไหมนี่พูด เกลี้ยงเลยทีเดียวพอ เกลี้ยงเลยนะครับ นี่ตัวนี้เนาะหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวน้องฟิวตัวนี้นะครับนี่สามารถเอาไปติดตั้งกล้องมองหลังได้นะครับตัวนี้หน้าจอของเขาเนาะนี่ปี24โอ้ยังสวยเลยหน้าจอ ปรับแอร์ต่างๆได้ปกตินะครับตัวนี้ก็ใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับนี่ สวยมากนะครับในส่วนของตัวรถ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับ6 สปีด ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับเบรกมือมีมาแล้วเรียบร้อยเนาะตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่ยุ่ยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ เบาะใช้งานยาวๆนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับตัวนี้วางแก้วน้ำนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนี่ โอ้โห ลำโพงดังดีมาก เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับทุกคนเชื่อมต่อบลูทูธได้ นี่ตัวนี้วางของนะครับไฟ สีส้ม ตรงนี้นะครับฝ้าไม่มีคราบเหลืองไม่มีรอยเจิมนะทุกคนไม่มีคราบเหลืองนะครับ สวยๆเลยมา ไปดูห้องเครื่องกันต่อ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับเป็นปัจจัยหลักของตัวรถนะครับ ไปเราไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยนะครับ แต่ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนิดหนึ่ง นี่สภาพห้องเครื่องนะครับทุกคนห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับจุดแต้มสีอยู่ครบนะครับนี่ฝาครอบเครื่องมีมาแล้วนะครับตัวรถเราถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองให้เรียบร้อยเนาะหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถกล่องออเราตรวจเช็คให้นะครับหัวกลมเดิมจุดแต้มสีเดิมครบทุกจุดนะครับ สภาพสวยนะครับนี่ ตัวหัวน็อตนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ รูกลมเดิม เม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพใหม่ๆ เม็ดอาร์ครูกลมเดิมนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมรับประกันรถเกรด A นะครับรับประกันโครงสร้างใครสนใจนะครับเจ้าหัวเดี่ยวรีโวตัวนี้นะครับปี 2024 นะครับเลขไมล์เพียง 57,000 ในราคาเพียง 489,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 9,000 กว่าบาทนะครับติดต่อน้องฟิวได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับน้องฟิวมีไฟแนนซ์เปอร์เซ็นต์เอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน ก็สามารถออกรถกับน้องฟิวได้นะครับวิ่งไปถึงหน้าบ้านเลยเนาะสามารถรับรถที่บ้านก็ได้นะครับติดต่อมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย